ทุกคนคะ วันนี้มันมีแบบอะไรหลายๆอย่าง ให้เราจะต้องแบบพูดเนาะ ทุกคนคะ ทุกคนรู้ไหม ว่าทำไมเรา พวกเราอะค่ะ ที่เป็นที่เกิดมาบนดาวโลกแห่งเนี้ย ทำไมจะต้องมีการพัฒนา จิตวิญญาณ พัฒนาความรู้สึก พัฒนาข้างในของตัวตัวเราเองอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าวันนี้ เรา เพิ่งเข้าใจคำนี้ว่าทำไมเราถึงจะต้องพัฒนา และเข้าใจสภาวะของตัวเอง อยู่กับตัวเอง อยู่กับ พลังงานของตัวเอง ทำพลังงาน แล้วทำไมเราจะต้องเข้าใจในเรื่องของพลังงาน ความรู้สึก จิตวิญญาณ หรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นประโยชน์ ต่อตัวเรามากๆ เพราะว่าในวันนี้ค่ะ ที่มันเกิดปัญหาขึ้นมากระทบตัวเรา ที่มันมีผลมากๆต่อสภาวะจิตใจของเราอะค่ะ เราจะรู้สึกว่าสิ่งนั้นปัญหานั้นแม้ว่ามันจะ หนักหนาสักขนาดไหนอะค่ะ เราจะไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาแล้ว เราจะเข้าใจว่านี่คือความมันคือความธรรมชาติ มันคือความธรรมดาของการที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เออ แล้วเราจะรู้สึกว่าไม่ได้ เดือดร้อน ดิ้นรนกระวนกระวายใจในสิ่งที่มันเกิดมา แม้ว่าวันนี้เราจะประสบปัญหาอะไรอยู่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินความรักหน้าที่การงานผู้คนรอบข้างการไม่ยอมรับหรือบลาบลาบลาอะไรก็แล้วแต่ มันรู้สึกว่า เรารับ เรารับปัญหานั้นได้ แล้วปัญหานั้นมันไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น กับมนุษย์ทุกๆคนบนโลกใบนี้ ให้ต้องแก้ไขในสิ่งที่มันมากระทบจิตใจเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแม้ว่ามันจะรุนแรงและร้ายแรงขนาดไหน เรารู้สึกว่าเรารับได้ เราเราแก้ไขได้ เรามองมันได้ แล้วก็ค่อยๆแก้ไขไปโดยที่จิตใจเรายังมีความนิ่ง มีความสงบ และยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ นะคะ นี่แหละค่ะ มันคือการทำงานของเราค่ะ ที่ทำงานกับตัวเองมาหลายปี การได้ตกผลึก การเจอเส้นทางที่มันไม่ได้สวยหรู ไม่ได้งดงาม มันคือณวันนี้เวลานี้เรารู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นมากๆ เติบโตในด้านของความรู้สึก ในด้านของจิตใจ ในด้านของจิตวิญญาณ แม้ว่าวันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา แม้ว่าปัญหามันนั้นมันจะมากระทบเราขนาดไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสและหนักแค่ไหน เรารู้สึกว่าก็ อืม โอเค เกิดขึ้นแล้วก็เกิด ไม่ได้มองว่าปัญหามันจะมาฆ่าให้เราตาย มองปัญหาก็แค่เรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมากระทบจิตใจเรา ทุกวันนี้เวลาที่มองอะไรที่มันเข้ามาเราจะ เราจะ เราจะตรวจสอบความรู้สึกของเราก่อนว่า เรามี ความรู้สึกยังไงต่อปัญหานี้ต่อเรื่องนี้ อย่างเงี้ยค่ะ เฝ้า เฝ้าดูตัวเอง แล้วก็ ถ้ามันมีเรื่องหนักๆจริงๆที่เข้ามา เราจะ นิ่งก่อนแล้วก็ทบทวน ไม่โวยวาย ไม่กระตุกกระตาก ไม่ใช้อารมณ์ เนี่ยแหละค่ะ เรารู้สึกว่า ถึงวันนี้เรารู้สึกว่าฉันประสบความสำเร็จแล้ว ในชีวิตฉันแล้ว ในระดับหนึ่งที่ฉันน่ะ เจอปัญหาแล้วไม่ได้มองว่าสิ่งนั้นคือปัญหา มันคือสิ่งให้เราต้องเรียนรู้ และ เห็นตัวเองอะค่ะ ว่าเรามีความนึกคิดยังไงกับเรื่องนี้ เกิดการตระหนักรู้ในตัวเองอะ เรารู้สึกว่า มันดีมากแล้วที่ฉันเป็นฉันในวันนี้ และเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มันทำให้เราเติบโตได้จริงๆ มันสามารถเปลี่ยนมุมมอง ในชีวิตของเราอะได้จริงๆ เติบโตขึ้นจริงๆ เข้าใจจริงๆ <sighs> วันนี้รู้สึกอยากพูดอะไรมากมายที่ที่ตัวเองได้ผ่านพ้นมาในวัย สามสิบสี่ ปี เรารู้สึกว่า นับวันนี้ที่เป็นอยู่ในตอนเนี้ย เราไม่ตัดพ้อต่อว่าชีวิตแล้ว ไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไง ไม่ว่าวันนี้จะ มีใครอยู่เคียงข้างเราหรือเปล่า ไม่ว่าวันนี้เราจะเหลืออะไรหรือเปล่า ไม่ว่าวันนี้จะเราจะมีที่อยู่อาศัยหรือเปล่า ไม่ว่าวันนี้เราจะมีอะไรกินหรือเปล่า เรารู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเข้ามา มันมีทางไปและก็แก้ไขแล้วมองสิ่งนั้นไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางตัวเองให้ก้าวเดิน ต่อไปอะค่ะเพื่อนๆ นั่นแหละค่ะคือการทำงานกับตัวเอง แล้วทำไมเรามนุษย์ทุกคนจะต้องพัฒนาศักยภาพตัวเอง พัฒนาความรู้สึก พัฒนาจิตวิญญาณ พัฒนาจิตใจ ในทุกๆด้าน แล้วก็ทุกๆด้านที่มันเป็นประประกอบไปด้วยร่างกายของมนุษย์ในทุกๆด้าน สมองความนึกคิดจิตวิญญาณร่างกายทุกอย่าง มันจะต้องเกิด เกิดความสมดุล และทุกๆอย่างจะต้องพัฒนา ไปควบคู่กัน และวันนี้เรารู้สึก อิ่มเอมใจอย่างบอกไม่ถูกว่า ฉันน่ะเติบโตขึ้นมาอีกแล้วนะ ไม่ใช่อายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ หมายถึงว่าจิตวิญญาณข้างในอ่ะ ความรู้สึกที่มันเข้ามากระทบอ่ะ ฉัน ฉันนิ่งได้ เรานิ่งได้ เราเก่งจังเลยเว้ย เออ เราเก่งจังเลยเว้ย แม้ว่าวันนี้อ่ะ บางอย่างมันจะเข้ามากระทบอ่ะ เรารู้สึกว่าเราจัดการได้ ไม่ได้มองปัญหาเป็นปัญหาอีกต่อไป ไม่ได้กลัวปัญหาที่มันจะเข้ามา รู้สึกว่าเออ มันคือรู้สึกมองเห็นความธรรมชาติธรรมดาสัจธรรมในชีวิตแล้วอะค่ะ ว่ามัน มันคืออะไรอะ แล้วได้เห็นการเติบโตจริงๆของตัวเอง ขอบคุณพื้นที่ตรงนี้นะคะ ที่ให้เราได้เป็นตัวเรา ได้ได้พูดในสิ่งที่เราต้องการพูดต้องการเป็นต้องการทำ แล้วก็ขอบคุณ สำหรับผู้ติดตาม แปดร้อยหกสิบห้า คนในวันนี้ด้วย ที่เข้ามาติดตามกัน อาจจะคอมเมนต์บ้างไม่คอมเมนต์บ้าง อาจจะกดใจบ้างไม่กดใจบ้าง อาจจะมาว่าแวมแวมฟังหนึ่งวิสองวิ ก็ต้องขอบคุณมากๆที่ช่องทางเนี้ยค่ะ ทำให้เราได้เป็นตัวเอง ทำให้เราได้มาพูดอะไรที่เราต้องการที่จะพูดโดยไม่ได้สนใจ ผู้คนรอบข้างจะตัดสินใจว่าอีนี่มันพูดบ้าๆบอๆอะไรของมัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ไปแล้วนะ